พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดงรัตน์ศรีนวลครับทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับผมวันนี้นะครับผมจะให้ความรู้เกี่ยวกับการบังคับคดีนะครับผมการบังคับคดีนะครับเมื่อกระบวนการขึ้นสู่การพิจารณาของศาลนะครับผมแล้ว ศาลท่านให้โจทก์เป็นฝ่ายชนะคดีนะครับโจทก์ต้อง ส่งคำบังคับให้จำเลยให้จำเลยปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลนะครับผมแล้วการปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาล ส่วนมากจะกำหนด30วันครับจำเลยไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลโจทก์ย่อมมีอำนาจนะครับผมยื่นคำร้องนะครับโดยทำเป็นคำยื่นคำขอโดยทำเป็นการเป็นคำขอคำร้องครับ ขอศาลท่านได้ออก ตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับออกหมายบังคับคดีเพื่อบังคับทรัพย์สินนะครับผมเอากับลูกหนี้ครับแต่นะครับผมการที่จะไปบังคับเอาทรัพย์สินจากลูกหนี้ได้นะครับผมต้องมีการขั้นตอนต้องมีการสืบทรัพย์ต้องมีการไปสืบก่อนว่าลูกหนี้มีทรัพย์สินอยู่ที่ไหนครับผม เพื่อสามารถนะครับผมไปถ่ายรูปไปดูซิว่าทรัพย์สินเป็นยังไงเพื่อแต่งตั้งเจ้าบังคับคดีเพื่อยึดทรัพย์สินออกขายทอดตลาดตามวิธีการละขั้นตอนนำไปสู่การบังคับคดีนะครับ ผมซึ่งเป็นสิ่งที่ยากนะครับผมซึ่งกินระยะเวลาพอสมควรนะครับผมเพราะอย่างนี้นะครับผม แต่การบังคับคดีนั้นก็มีการกำหนดนะครับผมหากท่านนะครับโจทก์บางคนนะครับเห็นว่า หนี้ที่จำเลยเป็นหนี้นะครับผมเมื่อตนเป็นฝ่ายชนะคดีนะครับก็ละเลยไม่บังคับคดีปล่อยให้เวลามันล่วงเลยไปนะครับผม เรามาดูตามมาตราที่271นะครับผมแห่งกฎหมายนะครับผมวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับผมถ้าคู่ความนะครับผมหรือบุคคลผู้ซึ่งเป็นฝ่ายแพ้คดีหรือหนี้ตามคำพิพากษานะครับผมมิได้ปฏิบัติตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลทั้งหมดหรือแต่บางส่วนนะครับคู่ความหรือบุคคลซึ่งเป็นฝ่ายชนะคดีหรือว่าเป็น เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาครับชอบที่ร้องขอให้ศาล บังคับคดีหรือมีคำสั่งได้ภายใน10 ปีนับตั้งแต่ มีคำพิพากษาหรือคำสั่งครับโดยอาศัย หรือตามคำบังคับที่ออกหมายบังคับคดีนั้นนะครับผมนั่นแสดงว่านะครับผมภายใน10 ปีในนี้นะครับเจ้าหนี้ต้องบังคับคดีกับลูกหนี้ให้เสร็จภายในต้องตั้งเรื่องต้องทำอะไรให้เสร็จภายใน10 ปีครับผมหากพ้นระยะเวลาดังกล่าวนะครับเจ้าหนี้จะไม่มีสิทธินะครับผมเลยครับบังคับคดีกับเจ้าหนี้กับลูกหนี้ได้เลยครับผม ถือว่าเป็นการหมดอายุความนะครับผม จากความรู้ดังกล่าวนะหากท่านเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาของใครต้องไปเช็คดูนะในสำนวนศาลหรือ ระยะเวลาที่ส่งคำบังคับและศาลมีคำสั่งออกหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับผม ว่า ครบ10 ปีแล้วหรือไม่ครับผมหากครบ10 ปีแล้วครับท่านหมดสิทธิ์ที่จะ เรียกร้องทรัพย์สินจากลูกหนี้ครับถือว่าหมดอายุความนะครับที่จะบังคับคดีนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมทนายความดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับขอกล่าวกับท่านว่าหากท่านไม่ รับความเป็นธรรมนะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ เรายากจนนะครับผมทางสภาทนายความของเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับขอบคุณที่กดไลค์นะครับขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับ